สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่ผม Pon D Soro แล้วก็เกม CABAL Mobile Infinite Combo นะครับอยู่กับซีรีส์ลุ้นของยามเช้า อี พี นี้เป็น อี พี ที่ ห้าสิบสี่ แล้วนะครับ และเหมือนเดิมก็คือจะมีการเปิดกล่องลอยกระทงนั่นเองนะครับ ไปเดี๋ยวไปเริ่มที่ ไอ ดี แรกกันเลยนะครับ ไอ ดี นี้ เหมือนเดิมนะครับบอทไว้ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ส้มนะครับ ประดับเคนตะหมดแล้วนะครับ วันนี้ตัวนี้น่าจะบอท อ่าอะไรนะหนึ่งร้อยเก้าสิบนิกไม่ไหวแล้ว <laughs> กลับมาจมอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบห้าส้มแล้วกันนะครับ มีกำไรเขียวหนึ่งอันนะครับรูนหนึ่งอัน นอกนั้นก็ไม่มีอะไรครับ เหมือนเดิม ไป รู้สึกว่าจะเปิดได้ทั้ง กล่องมูนไลท์และกล่องไฟเวิร์กนะครับ เพราะว่า เมื่อวานเนี่ยผมบอทหนึ่งร้อยสามสิบห้าเขียวไว้ ดูซิได้กี่กล่อง ได้เจ็ดกล่องนะครับ แล้ว กล่องแดงได้แปดกล่องนะครับ มาแล้ว โอเค เจ็ดกล่อง ลุย เรียบร้อยนะครับ แปดกล่อง ลุย อันนี้ก็เรียบร้อยเหมือนกันนะครับ <laughs> คือจะบอกว่าไอ้กล่องเนี่ยไม่มี มันไม่มีของมีราคาเลยนะครับ เราก็เปิดเปิดไปงั้นแหละนะครับ ไปไปดูไอดีที่สองกันนะครับ ไอดีที่สองคือไอดีนี้นะครับ บัตรไว้ที่หนึ่งร้อยสามสิบห้าเขียว เมื่อวานห้าสิบศูนย์นะ นิกห้าสิบศูนย์ ห้าตัวนะครับ ตัวละสิบรอบ ไม่อยากจะพูด เดี๋ยววันนี้ จัดต่ออีกสี่สิบนะครับ ไม่เข็ด กำไรหนึ่งอันครับ มาเดียวแค่อันเดียวแค่นั้นแหละ เดี๋ยวปล่อยมันจบดันก่อนนะตอนนี้นะครับ ไปดู ไอ ดี ต่อไปกันก่อน ไอ ดี ต่อไปครับ ไอ ดี ที่สาม ไอ ดี นี้เมื่อวานนี่ ผมน่าจะลืมดูว่ามันรอบมันจะครบห้าสิบนะครับ ก็เลยแบบว่า มันก็เลยไม่ลงต่อ น่าจะหยุดตั้งแต่เที่ยงคืนแล้วนะครับ โอ้เสียดายมากนะ ไม่ได้กำไรด้วย ไป ไปลุ้นกล่องลอยกระทงแล้วกันนะครับ กล่องเกลือ ห้าสิบแปด อันนะครับ สิบเอ็ด กล่อง หินขาวน่าจะขาดนะ ตอนนี้หินก็ราคาค่อนข้าง ที่จะตกจำย่ำแย่นะ <laughs> หินขาวดูสามสิบเจ็ดแล้วนะ โอเคนะครับสิบเอ็ดกล่องลุย โอ้โหเหมือนเดิมครับ เละ ไม่มีอะไรเลยนะครับ ไปดู ไอ ดี ถัดไปครับ ไอ ดี ที่สี่นะครับ ไอ ดี นี้ ไม่มีวันเฮ้ยสองอัน กำลังจะพูดว่าไม่มีวันไหนเลยที่แบบว่าเปิดมาแล้วเฮ้ยวันนี้คุ้มจัดเลยอะไรเงี้ยไม่มีเลยนะ สองอันนะ ไอ ดี นี้ เดี๋ยวกลางดันออกเลยแล้วกันนะครับ เห็นข่าวพอเปิดมา เจ็ดสิบเก้าหินขาวน่าจะไม่พอนะ แล้วของเมื่อวานน่าจะขายทิ้งไปหมดแล้วด้วย จริงด้วยนะอ่าไม่เป็นไรซื้อมาเปิดนะครับ เอ่อน่าจะประมาณนี้น่าจะได้นะครับ ห้า ห้ากล่องครับ ลุย อืม my god <laughs> ไม่มีอะไรเลยอะโอ้โหท้อมาก ผมท้อมากเลยทุกคน ไอ ดี หลักครับ ไอ ดี สุดท้ายแล้ว ยังเป็นเหลือไปเปิดกล่องอีก ไอ ดี หนึ่งอยู่นะที่ค้างไว้กำลังจะจบดันนะ ใบคิ ชุดนะครับ ไม่มีที่ยัดแล้ว ดันนี้ก็มีแต่หินนะหินแบบหินแบบหินแบบโคตรหินเลยอะ <laughs> หินแบบหินจริงๆอะ ไม่มีอะไรเลยนอกจากหินนะครับ คือไม่มีอะไรแปลกๆเลย งงมาก บอทมาน่าจะประมาณ กี่พันรอบแล้วเนี่ย สำหรับดันนี้นะครับ ตัวหลักมีไฟเวิร์กทั้งหมดนะครับเก้าสิบสองอันนะไป เจมก็ไม่มีไอดีหลัก จดมากช่วงนี้นะ หมดแล้วนะครับ ไปลุย สิบแปดกล่อง ขอดีๆสักอย่างนี้ เรียบร้อยนะครับ ไม่มีอะไรจริงๆ นี่เราจะไปเปิดให้มันเปลืองหินขาวทำไมวะเนี่ย เรียบร้อย หมด เจ๊ง ยับ เรียบร้อย ไม่มีอะไรอีกแล้ว อีกหนึ่งวัน โอเค อาทิตย์นี้เสร็จแล้วนะครับ ไอทีนี้มีทั้งหมด เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบแปด ชิ้นนะครับ แลกได้ สิบห้ากล่อง สิบห้ากล่องใช้หินขาวไป สี่สิบห้า เม็ด น่าจะไม่พอนะ ได้ สิบสี่ กล่องขาดไปกล่องหนึ่งนะ ไม่เป็นไร แค่นี้แหละ ไป ลุย ได้ขัดกาหนึ่งอันนะครับ แล้วมันเป็นขัดไฟขัดเสกไม่ได้หรือยังไง <laughs> ได้ขัดกาเดียน เหลือจะเชื่อ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ก็โอ้ยเจ๊งนะ เจ๊งอีกแล้วนะครับ แต่ก็ได้กำไรมา กำไรมาสามอันนะครับ ได้กำไรร้อยสามห้าเขียวมาสามอัน ก็พอได้ทุนคืน ค่าดัน ค่าขับดัน <laughs> เดี๋ยวไปเจ๊ง ไปเจ๊งนิกต่อนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ